ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาวัง
ภายใต้การอำนวยการของนายวรวุฒิชัยพรหมมา ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนาวัง และนางไฉไลรือชัยราม ครูสกรระดับอำเภอนาวัง
ขอนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนี้
หนึ่ง กลุ่มงานการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ
มีการจัดทำแผนการเรียนการสอน การวางโครงสร้างการเรียนรู้ โดยกำหนดจุดประสงค์ เนื้อหา กิจกรรม สื่อ และการประเมินผลให้สอดคล้องกัน เพื่อให้การสอนเป็นระบบและบรรลุเป้าหมายผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาทั้งสามระดับ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับคนพิการหรือกลุ่มเป้าหมายพิเศษในรูปแบบกึ่งโฮมสคูล
กศนอำเภออะไร นาวังเขาก็
สอง กลุ่มงานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
กิจกรรมสร้างสุข สนุกกับการอ่าน
กิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่ สาม กลุ่มงานการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง มีการจัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่
โดยไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก ส่งเสริมให้ใช้พื้นที่ว่าง
กิจกรรมโครงการส่งเสริมหน้าที่พลเมืองดี และประชาธิปไตยในสังคมไทย ที่มุ่งปลูกฝังค่านิยมการเคารพกฎหมาย สิทธิ หน้าที่ และการมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในสังคมไทย ช่วยพัฒนาผู้เรียนให้มีจิตสำนึกประชาธิปไตย รู้จักคิด วิเคราะห์ และอยู่ร่วมกันอย่างสันติ